6. ทุติยกุลุปกสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูลสูตรที่ 2 226 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล อยู่คลุกคลีในตระกูลนานเกินเวลา มีโทษ5ประการนี้ โทษ5ประการอะไรบ้าง คือ 1. ทำให้เห็นมาตุคามเป็นประจำ 2. เมื่อมีการเห็นย่อมมีการคลุกคลี 3. เมื่อมีการคลุกคลีย่อมมีความคุ้นเคย 4. เมื่อมีความคุ้นเคยย่อมมีจิตจดจ่อ 5. เมื่อมีจิตจดจ่อพึงหวังได้ว่าเธอจักไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ จักต้องอาบัติเศร้าหมอง กองใดกองหนึ่ง หรือจักบอกคืนสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล อยู่คลุกคลีในตระกูลนานเกินเวลา มีโทษ5ประการนี้แล ทุติยกุลุปกสูตรที่6จบ